ผมเกิดอยู่ในครอบครัวที่ปากกัดตีนถีบพ่อแม่ทำงานรับจ้าง มีช่วงชีวิตที่อยู่ในชุมชนแออัดเวลาเราเปิดหน้าต่างออกมาเนี่ยเราเจอบ้านอื่นแล้วเจอคนที่ถูกไล่ออกจากห้องเช่าเจอเด็กที่ไม่ได้เรียนหนังสือต่อนี่เป็นสิ่งที่เราถูกสะสมตั้งแต่วัยเด็กคือ ตอนที่เราต้องปากกัดตีนถีบต้องอยู่ด้วยความลำบากเนี่ยแน่นอนว่าเรามองไม่เห็นคนอื่นหรอกมองไม่เห็นคนรอบข้างไม่เห็นปัญหาอะไรนอกจากที่เอาตัวเองให้รอดไปก่อนแค่ได้เรียนรู้ได้ซึมซับแต่ว่าไม่รู้หรอกจะไปช่วยเขายังไงบางทีก็ต้องนิ่งเฉยกับปัญหานะเวลาเราเห็นปัญหาอยู่ตรงหน้าในสมัยตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่มันทำอะไรไม่ได้หลายครั้งที่เรารู้สึกว่าไม่มีอ่ะ ไม่มีกินแล้วไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะกินอะไร คือบ้านเราติดหนี้ไม่มีเงิน เราเคยแม้กระทั่งล็อกกุญแจหน้าบ้านอ่ะแล้วขังตัวเองอยู่ในนั้น ไม่กล้าแม้แต่หายใจอ่ะ ทำตัวนิ่งที่สุดเพื่อแบบไม่ให้ใครรู้ว่าพวกเราอยู่กันในบ้านเวลาเห็นความลำบากของพ่อแม่แล้วกลับมาจากขับแท็กซี่แล้วเนี่ยเขามานั่งนับเงินดูว่าเอ๊ะจะพอให้ลูกไปโรงเรียนพรุ่งนี้หรือเปล่าเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่เขาก็เหนื่อยแล้วนะก็เลยรู้สึกว่านี่ครอบครัวมันเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในความจนมันก็มีแง่มุมที่ดีอ่ะเวลาเราก้าวออกจากชุมชนไปเรียนเนี่ยก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้ทำประโยชน์บ้างกับสิ่งที่เราเห็นกับปัญหาที่เราเห็นแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยพอผมอ่านหนังสือหลายๆทางเข้าเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มีหนังสือที่เปลี่ยนก็คือหนังสือเรื่องปีศาจ ของคุณเสนีสาวพงศ์นี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ผมรู้สึกว่าเราควรจะต้องออกไปเป็นทนายความออกไปช่วยเหลือคนจนออกไปเปลี่ยนแปลงสังคมอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอาละ จบแล้วไปเป็นทนายความแน่ พอออกจากรั้วมหาวิทยาลัยปุ๊บเนี่ยผมก็ไปฝึกงานที่สำนักงานกฎหมายมันไม่เหมือนในหนังสือเลยโลกความจริงไม่เหมือนนิยายอ่ะ มันไม่เหมือนนิยายเลยผมรู้สึกว่าผมออกมาด้วยความมีไฟ มีหัวใจที่แบบไหนขอขอคดีที่คนเดือดร้อนชาวบ้านเดือดร้อนแต่ไม่ใช่คดีแรกที่ผมได้รับเราไปทำคดีที่ เด็ก ถูกข่มขืน แต่ในขณะที่เราจะต้องเป็นทนายแก้ต่างให้กับฝ่ายจำเลยฝ่ายผู้กระทำความผิด ผมก็มานั่งทบทวนตัวเองว่าเฮ้ย ทำไมเราต้องทำคดีนี้ทำได้สามเดือนเราก็รู้สึกว่าในทุกวันที่เราแต่งตัวหล่อออกจากบ้านใส่เสื้อเชิ้ตผูกเนคไทถือกระเป๋าเอกสารเดินรอรถเมล์รู้สึกมันภาคภูมิใจแต่ในขณะที่ในหัวใจเราเนี่ยมันรู้สึกห่อเหี่ยวนะรู้สึกเราทำอะไรอยู่จริงๆผมก็อยากรวยนะ ผมเนี่ยเป็นมนุษย์ทั่วไป อยากมีเงิน ทุกวันนี้ก็มีหนี้สินมีสิ่งที่จะต้องใช้จ่ายแต่ในขณะที่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเราอยากทำงานแล้วมีเงินขนาดนั้นเนี่ยจะต้องใจแข็งอ่ะ จะต้องยอมทำบางเรื่องที่รู้สึกว่ามันฝืนใจ จริงๆเป็นงานที่สุจริตนะคุณเป็นทนายความก็ได้แล้วคุณก็ไปรับคดีที่ผู้ต้องหามีเงินแล้วผู้ต้องหาต้องการหลุดคดีคุณก็ไปรับจ้างเขาอย่างนั้นก็ได้ไม่ใช่ว่าอาชีพทนายไม่ดีนะแต่ว่า ต้องไปช่วยคนที่ผิดอ่ะมันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกย้อนแย้งในใจเราอีกเราทนไม่ไหวแล้ว ผมก็เดินไปร้านหนังสืออีก มันเป็นหนังสือทำเนียบองค์กรเอกชน มีรายชื่อมูลนิธิต่างๆจำนวนมากเลยอยู่ในนั้น เราก็มานั่งไล่เปิดดูว่าเอ๊ะมูลนิธิไหนเขาทำงานอะไรบ้าง ที่กระจกเงาเขาเป็นหนึ่งในนั้น ที่ผมเดินมาเคาะกระจกเขาเลย ก็มาเคาะเขาบอกว่า ผมมาสมัครงาน เขาบอกว่าไม่ได้เปิดรับ ผมก็บอกเขาว่าไม่เปิดรับไม่เป็นไร แต่ว่าขอเอาประวัติมาฝากไว้ คือจริงๆแล้วตอนนั้นผมไม่มีสิทธิ์เลือกหรอกนะ มาด้วยความที่แบบ อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงโดยทันที เรามองว่าสิ่งนี้ก็ควรจะแก้อย่างนี้ แล้วมันก็ควรจะดีขึ้น กับแนวคิดว่าทำไมที่องค์กรไม่ทำแบบนี้ ทำไมถึงต้องไปประชุมไปโอ้หารือวางแผน ทำไมไม่ไปช่วยเขาเลย อะไรเงี้ย เรารู้สึกแบบนั้น เพราะว่า เราโรแมนติก เราคิดน้อยมาก เรารู้สึกว่าแค่อยากทำความดี แต่ความดีอย่างเดียวไม่พอนะ มันจะต้องมีหลักการบริหารงาน มีเรื่องหลักการแก้ไขปัญหา การมองโครงสร้างทางสังคม ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะยาว การมองถึงเรื่องนโยบาย นี่เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นในตอนนั้น ดังนั้นตอนใหม่ๆเนี่ยผมอยากลาออก อยากลาออก สมุดเล่มเดิมยังอยู่ หนังสือเล่มเดิมยังอยู่ เปิดหาที่ใหม่ นั่งเปิดหาที่ใหม่อยู่ แล้วก็เอาไงดีวะ ถ้าจะเปลี่ยนงานหลายๆครั้งในรอบปีหนึ่งนะรู้สึกว่า มันไม่ใช่งานแล้วล่ะ มันเป็นตัวเราเองที่อ่อนแอ ผมทำงานติดตามหาเด็กหาย ทุกครั้งที่มีเด็กหายเนี่ยเรามีหน้าที่ในการรับแจ้งเหตุ ให้คำปรึกษา ลงไปติดตามหาในพื้นที่ ผมก็เป็นคนไม่ยอมใครนะ สมัยตอนทำงานใหม่ๆเนี่ยผมจำได้ว่าเวลาตำรวจเขาทำไมเขาไม่ทำแบบนี้ทำไมเขาไม่ไปช่วยตามหาเด็กหายอ่ะทำไมเขาถึงไม่รับแจ้งความอ่ะผมก็ด่า ผมใช้การตำหนิ ใช้การทำหนังสือร้องเรียน กล่าวโทษเขาเลย แต่พอเราโตขึ้นมาเนี่ยเราก็พยายามมองแง่มุมว่าเขามีข้อจำกัดอะไรทำไมเขาถึงทำสิ่งนี้ไม่ได้ งานเขาเยอะหรือเปล่า วันนั้นมันมีคดีอย่างอื่นหรือเปล่าที่เขาต้องให้ความสำคัญ คือพยายามมองโลกอย่างเข้าใจ มองโลกอย่างคนทำงาน เพราะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ได้ตามหาเด็กหายเจอทุกคน เราก็พยายามมองในแง่มุมอื่นๆ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะมองโลกไม่โรแมนติกขนาดนั้น เราทำงานที่นี่ไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีข้อจำกัดนะ เราเป็น เอ็น จี โอ ที่มีข้อจำกัดจำนวนมาก เคยทำงานแม้กระทั่งไม่มีเงิน จะจ้างเพื่อนร่วมงานมาร่วมทีมเรา มีผมทำงานอยู่คนเดียว เงินจะลงพื้นที่ก็ยังไม่มีเลย แต่มันไม่ใช่ข้อจำกัดนะ มันไม่ใช่สิ่งที่เราจะมาพูดถึงแล้วว่าโอ้เป็นความลำบากน้อยเนื้อต่ำใจพูดตัดพ้อต่อว่าไม่ทำแบบนั้นเลย เพราะว่าเราเคยลำบากกว่านี้มาแล้ว เคยผ่านอะไรที่มันโหดร้ายกว่านี้มาแล้ว ดังนั้นนี่มันจิ๊บจอยมาก ท้องเราอิ่มอยู่ เรามีลมหายใจอยู่ เราใฝ่ฝันว่าเราจะปิดตัวเองลง เมื่อสังคมเราพร้อมที่จะช่วยกันแก้ไขปัญหานี้แล้ว เราก็พร้อมจะปิดตัวเอง